อันนี้ไล่ล่ากันแบบต้องเอาปืนขึ้นมายิงสกัดเลยคุณผู้ชมที่สุราษฎร์ธานีตำรวจเนี่ยเขาต้องไปควบคุมตัวชายต้องสงสัยที่อยู่ในเก๋งคันนี้เพราะว่ามีการวางแผนล่อซื้อยาบ้าปรากฏว่าเขาไม่ยอมหยุดฮะเกิดอะไรขึ้นไปดูครับ
ค่ะ
เขาอยู่โอ้ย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 อ้วนอย่าเข้าไปใกล้แรง อุ้ย อุ้ย อุ้ยยิงแล้วอ้วน อ้วนตายไหมวะโดนไม่โดนนั่น
นี่ครับเป็นคลิปที่คนที่เขาขับตามหลังมาเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างนะครับเก๋งดำคือฝั่งของตำรวจชุดสืบสวนสภ.เมืองสุราษฎร์ธานีครับส่วนเก๋งสีบรอนซ์เงินเนี่ยข้างในมีนายอรรถพลอายุสามสิบเก้าเป็นคนขับแล้วก็มีนางสาวอาทิตยาอายุสามสิบห้าปีซึ่งเป็นแฟนสาวนั่งมาด้วย
ค่ะ
คือตำรวจต้องการให้เขาหยุดแต่เขาไม่ยอมหยุดนะครับสุดท้ายตัดสินใจขับปาดก่อนแล้วบีบแตรก่อนแล้ว ก็เลยยิงปืนสกัดไปที่ล้อนะครับ เห็นบอกว่ารถของผู้ต้องหาเนี่ยพยายามที่จะขับเบียดรถของตำรวจด้วยนะครับ ก็เลยมีการยิงซ้ำไปที่ล้อจนสามารถหยุดเอาไว้ได้ประมาณสามนัดนะครับรถเนี่ยวิ่งต่อไม่ได้แล้วก็ถูกจับได้ในที่สุด พอไปค้นดูในตัวรถนะครับ ไม่เจอยาเสพติดส่วนเงินของกลางเนี่ยเห็นบอกว่าฝ่ายหญิงโยนทิ้งระหว่างทางไปแล้ว
ค่ะ
จุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ในครั้งนี้ชุดสืบของสภ.สุราษฎร์ธานีเนี่ยบอกว่าส่งให้สายลับไปล่อซื้อยาบ้าสิบเม็ดจำนวนเงินสี่ร้อยบาทจากนายอรรถพลนะฮะ แล้วก็จะมีนางสาวอาทิตยานั่งมาด้วยกันมาส่งยาบ้าที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งหลังจากนั้นนะครับฝ่ายหญิงเป็นคนมารับเงินแล้วก็มีการนั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ของสายลับ เพื่อที่จะไปส่งที่รถเก๋งของเขา วินาทีนั้นแหละครับตำรวจก็เลยแสดงตัวจับกุมแต่สุดท้ายเขาไม่ยอมหยุดก็เลยกลายเป็นภาพของการขับรถไล่ล่าแล้วก็ยิงปืนสกัดไปที่ล้อ ล่าสุดก็มีการแจ้งข้อหากับ ชายหญิงที่อยู่ในรถเก๋งแล้วนะครับ
ค่ะ
ขัดคำสั่งของเจ้าพนักงานส่วนฝ่ายชายจะถูกอีกหนึ่งข้อหาก็คือขับรถประมาทเป็นเหตุให้มีการเฉี่ยวชนจนทรัพย์สินของผู้อื่นได้รับความเสียหาย
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของยาเสพติดที่เขาเอายามาส่งให้กับสายลับด้วยนะครับ
ค่ะ เอายังดีคือมีคนผ่านไปผ่านมาเยอะไม่มีใครเป็นอะไรนะคะคุณผู้ชม
วันดีสนุกฟรี
วันดีสนุกฟรี
ดีทุกวัน
ดีทุกวัน วันดี โหลดฟรีได้แล้ววันนี้